ในที่สุด Harley-Davidson ก็สร้างความฮือฮาอีกครั้งด้วยการเปิดตัว New Harley-Davidson Camper Trike รุ่นปี สองพันยี่สิบหก อย่างเป็นทางการรถ สาม ล้อสายทัวริงที่หลายคนไม่คิดว่าจะได้เห็นจาก Harley ในรูปแบบนี้ นี่ไม่ใช่แค่ไซธรรมดาแต่คือการผสมผสานระหว่างอิสรภาพบน สอง ล้อ ความมั่นคงของ สาม ล้อและไลฟ์สไตล์แคมปิ้งแบบเต็มรูปแบบเป็นแนวคิดใหม่ที่ตอบโจทย์นักเดินทางยุคใหม่ที่อยากขี่ออกไปไกลลบกว่าที่เคย ดีไซน์ภายนอกของ Camper Trike สองพันยี่สิบหก ยังคงกลิ่นอายความดิบเท่และคลาสสิกของ Harley-Davidson ไว้อย่างชัดเจนแต่เสริมความล้ำสมัยด้วยเส้นสายที่แข็งแรง ช่วงท้ายถูกออกแบบมาเพื่อรองรับชุดแคมป์โดยเฉพาะ มีพื้นที่บรรทุกขนาดใหญ่ที่สามารถติดตั้งกล่องสัมภาระ เต็นท์และอุปกรณ์เดินทางได้อย่างลงตัว ไฟหน้าเลดทรงกลมอันเป็นเอกลักษณ์ผสานกับรายละเอียดโลหะที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็น หัวใจหลักคาดว่าจะเป็นเครื่องยนต์ Milwaukee แปดขนาดใหญ่ให้แรงบิดมหาศาลตามสไตล์ Harley เหมาะกับการขี่ทางไกลแบบสบายๆ ไม่ต้องเร่งรอบสูงเสียงเครื่องยนต์ทุ้มลึกยังคงเป็นเสน่ห์ที่แฟนๆหลงรักการเซตอัตราทดเกียร์เน้นความนุ่มนวลและความมั่นคงรองรับน้ำหนักบรรทุกเต็มพิกัดโดยไม่รู้สึกอืดหรืออ่อนแรง จุดเด่นสำคัญของ Camper Trike คือความมั่นคงในการขี่ด้วยโครงสร้างสามล้อทำให้ควบคุมรถได้ง่ายขึ้นไม่ต้องกังวลเรื่องการทรงตัวโดยเฉพาะเวลาบรรทุกของหนักหรือจอดพักระหว่างทาง ช่วงล่างถูกออกแบบมาเพื่อการทัวริงระยะไกล ดูดซับแรงสะเทือนได้ดีแม้ถนนจะไม่สมบูรณ์แบบก็ตามภายในและตำแหน่งผู้ขี่ให้ความรู้สึกสบายแบบรถทัวริงระดับพรีเมียม เบาะนั่งกว้างนุ่มรองรับสรีระได้ดีแฮนด์บาร์วางในตำแหน่งผ่อนคลาย เหมาะกับการขี่หลายชั่วโมงต่อวัน หน้าจอแสดงผลดิจิทัลรวมทุกข้อมูลสำคัญ พร้อมระบบนำทางและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน เพิ่มความสะดวกในการเดินทางไกล ไฮไลท์ที่ทำให้ Camper Trike แตกต่างจากไซทั่วไปคือแนวคิด ขี่ไปแคมป์ได้ทันที อุปกรณ์เสริมสำหรับการพักแรมถูกออกแบบให้ติดตั้งและใช้งานได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์แบบพับได้ระบบไฟเสริมหรือพื้นที่จัดเก็บอุปกรณ์ทำอาหาร ทุกอย่างถูกคิดมาเพื่อคนรักการเดินทางแบบไม่ต้องพึ่งรถบ้านขนาดใหญ่ การเปิดตัว Harley-Davidson Camper Trike ปี สองพันยี่สิบหก ครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงทิศทางใหม่ของแบรนด์ ที่ไม่ได้หยุดอยู่แค่รถครุยเซอร์หรือทัวริงแบบเดิมๆ แต่กล้าขยายขอบเขตไปสู่ไลฟ์สไตล์การเดินทางอย่างแท้จริง สำหรับใครที่ฝันอยากขี่ฮาร์ลีย์ออกไปไกล ใช้ชีวิตบนถนนและหยุดพักท่ามกลางธรรมชาตินี่อาจเป็นฮาร์ลีย์ที่ตอบโจทย์ที่สุดเท่าที่เคยมีมา